สวัสดีครับ พี่น้องอยู่กับช่อง ฮาร์ทบีท ลำเพลิน OFFICIAL นะครับ มาแล้วค่ะ มาแล้ว
อิหยัง
เพิ่งมาฮอดคือกันได้มาหันมาฮอดมาหันเนี่ย
เขาได้มาแล้ว
สีเหลืองหอม
เอา
มาถึงยังไม่ถึงสิบนาทีแล้วเนี่ย
ใคร
เพิ่งมาฮอดมาหันเพิ่ง
สายชาร์จเอามาไหมล่ะซื้อมาล่ะ
นี่นี่นะหอม
จริงเหรอ
มันก็ตีเดียวกันว่า
บ่ได้แล้วเขาตั้งตั้งเป้าเดือนนี้เขาต้องได้อันนั้น
เอาไว้กูไป
เขาต้องได้เงินสร้างบ้านบู
จะออกไป
เอาเงินซื้อกับเขามันบ่ละแม่
ฮะ ฮะ
ที่ทางบ้านกู
<laughs>
เขาบ่เดือนนี้
บ่ว่าสิกินข้าวคั่วดอก
คือว่าซื้อมาหลายๆ
สิเก็บเงินซื้อ
สองขวดเนี่ย
เฮ็ดบ้าน
เสื้อว่าซื้อมืออันนั้นละเนี่ยเหลือขวดเดียวหรอ
เขาจะได้ไปกินวะนี่
อยากดูทางน้องขนาดนั้นนะ
โอ้กินมาแล้ว
ไปกินว่าเพิ่งแห้งแล้ว
ไปไหน
บ่บอก
ไม่ยังไม่
โทรด่าเขาว่าสัตว์มา
มืออื่นจะเอากันเล้ย
โอ เอาเขาก็ซื้อไปให้เขา
ซื้อมาแล้วประมาณ
ซื้อไป
ซุ่มรวนเอาขึ้นไปห้องนะนะ
ซื้อกับทางลุง
โอเค
มันอยู่ใน
มานาซื้อมาแค่ผ่ามาเพื่ออยู่บน
นี่จะเพื่อจะออกไปอีกอยุ่เขาจะไปแลกเงินพนาบอก
อ่ะไปไปเขาเขาซื้อลูกมาด้วยนะเขามีลูกปะ
บ่เป็นอย่างบ่มีบ่มีบ่มีใบแค่ผ่า
ไปดูนี้เขาได้อะไรมาฝาก
อะไรอีก
ผ่าเด้
มีลูกด้วยนะ
เอาเอาให้อีเสียงอะมันให้อยากได้อันซื้อมั่ง
อีกแล้วสู
มีนมแล้วนะ มีนมหรือเปล่า
อย่างอีหยัง
โอ้เพื่อจะครบซี่เกย์ไหม
พ่อเมีย
มันก็ตาหยืดแท้นี่
เอา
ตาก็เป็นจั่งซั้นแสงมันคือมึงแท้
ออกฉาก
เออ มันคืออีแสงแท้สูแกะมันออกมาดู <laughs> แกะมันออกมาหยอกดู
เว้ยฉันชอบฉันชอบ เอาคือแกบ่ได้คือโง่เทละบัดนี้
การแต่งหน้า
โง่แต่น้ำผู้ใต้กับพ่อแล้ว
เออ อย่าเป็นคือเอื้อย อย่าเป็นคือผู้จัดการเลยเหลือผู้ชายเนี่ยเราต้องเก่งเดะ
ฮะ
อ้าวบ่ได้บ่ได้ไปกับเลาบ่
นะ
บ่ได้ไปกับเอื้อยบ่
เอามาเที่ยว
แล้วจะไปซื้อของไง
สวัสดีค่ะ
เนี่ยถึงงานแล้วเอียง
สวัสดีค่ะ
เอียง
แกง
สวัสดีค่ะ
เอียง
หลักของอย่างเขามาเล่น
เอียงได้เอียงมาอีก
นี่ครับ
ได้ของมาฝากได้ลูกได้เต้ามาอีกแล้ว พี่น้องขา
ได้ลูกน้อย
บอ
นั่น
ต้องอยู่กับฉันได้ปะดิ
แสงสาวแสงกับแกจะว่ากล่องพังเบิดเดะพี่น้องขา
เอา
เช็คกล้องแป๊บหนึ่งพี่น้อง
เอา มันคือเอาออกยากเท
สวัสดีพี่ต่อด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ โอ้ยก็คือถ่ายกล่องหลังมือเนี่ย
เอาจากค่ายพี่พี่อยากเพราะว่ามือนี่อยาก
โอ้โห
ให้เป็นดาราให้แน่นะพี่ซ้อนพี่ซ้อน
เออ
ต้องรักคนมาทำงานโอ้ยพาราว่าจะไป
ได้ลูกน้อยเตะ
พาราว่าจะไปใต้งอน
เอาออก
เอาออก
ลูก
ได้ไหม
มาถ่ายข้างนอก
เอาออกได้ไหม
ตายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คือหยุมกัน
คันแขวมัน ตามันยังสิ
ใส่
ตาตุ๊กตายังสิล่ะ
บอมันเอา
คือตาเจฮาตอนเมาเลย
อืมตายังสิ ตาตุ๊กตา ตาตุ๊กตายังสิล่ะตาตุ๊กตา
ได้แกให้เบิ่งแหน่บ่ทันได้เบิ่งจักเทื่อ
เออ ว่าเป็นตาเจฮาตอนเมา
ได้มาเล่นหมอชิดเป็นมีความสุขความอย่างนอ
เอาว่าเสื้อดำ
ฟังลำนั่นลอย
ผู้บ่าวฟังลำเสื้อดำนั้นหล่อดีด้านหน้าเวทีมาดดีและหุ่นแมน
เอามาจับแนบ
จะมาไหมนะ
มันจะมาไหม
นี่ตีของฝากสาวลำดวน
พี่แม็ก พี่แม็กจะรักฮาร์ทบีทไหมนะ โอ้มันต้องดูดนมมันต้อง
เออ อุ๊ย
อหย่างไรนี่
เอาดูเบิ่งแม่
เอาไป เขาสิบ่ถือปิดกันแม่นบ่นี่
เดี๋ยวถ่ายคลิปก่อน
บ่แม่นเด็กน้อยอีหลีเด้นี่ตุ๊กตา
บ่ปิดคลิปไปแล้วก็บ่ปิด
เออตุ๊กตานะคะ
เออเออเออ
คลิปไปแล้วก็สองตัว เออ
เออ
เอ
แม่เรียกเป็นคนแห้งหลายว่าเรียกเป็นคิดกัน
อพันแขวเด้ พันแขว
เออ เสียงมึงย่อๆนี่ล่ะ
อยากเรียนมันคักแน่
ถือปิดกันเฮ็ดจั่งใด
เป็นตุ๊กตา
กูไก่ไปไหนเนี่ย
เรียบร้อย ไปเอาของอยู่นี่มาแล้วเด้
แบกคือหอบขาดแข
แม่ แม่
กูไก่ไปจังไหนกูไก่
เออ
เมื่อยบอ
เนี่ยเราบอกถึงเวลาสุด
ไร
เนี่ยเราบอกชุดมาเดี๋ยวเราบอกถึงเวลา
อันนี้คือเพจเรา
นั่นเด้สูตรเพจในสูตรเขียว
ก็ขึ้นจังไดมาได้มันเกิดมาอยู่แหม
ชุดเขียวชุดฉัน
สวย
บอมันบ่คือ มันบ่คือตัวนั้นตัวนั้นมันเป็นแต่แพงกว่า อันนี้มันหัวมันแข็งไงอันตัวนั้นหัวมันอ่อน
แต่มันหนุ่มเนาะแต่เนาะ
ตัวนั้น
แต่ผู้หญิงหรือผู้ชายนี่ปะกันนะ
เอามันไม่มันไม่มีเสียงบ่นี่
บ่มีบ่มีเพจ
อ๋อมันน้องใส่แพมเพิร์ส
บ่มีเพจคือเหมาใส่เพมโอ้อย่าว่า
บ่มีเสียง
ปิดกันตาย
ตุ๊กตาบ่เป็น
สื่อบอสื่อแต่ตุ๊กตาเด็กน้อยไหม
เอาเอา
ครบแล้วเด้อครับพี่น้องเด้อครบแล้วเด้อ
มันนี่มันมีผู้ใหญ่มันมีแม่ผู้ปกครองอยู่นำอยู่นี่
เอา
กูบอก
มีผู้ปกครองอยู่นำอยู่บ่เป็นหยัง
เออ เออเออ
เป็นวิดีโอทารุณเด็กเนาะ
เออ
อัน
แจ้งว่าอันทารุ่นเด็กนี่ตาย
เออทารุณเด็กถูกซ่องถูกบล็อกให้เด้อคะ
ถ่ายโลด
หันหนีก่อน เอาไปเสื่องไว้ก่อนเอาไปนอน
งามนะ
เออเอาไปนอนเปรไว้
เปล
ให้ให้ให้น้องน้อยก่อนนะพี่น้องเอ้ย
เข้าไปเบิ่งกันนะบอ
อีอีกโตของกูไก่บ่
จุงข้าวแม่เพื่อเอาข้าวขาวมาขาย
เอาเขาคือใครอยู่หน้ามือ
อีหัวหลน
ที่เรามาแล้วเจ็บ
คือว่าสื่อสัตว์
นี่อะไรก็คือเป็นแผล
ซื้อเป็นแพ็คไปเลย
โลหนึ่ง เอาสองโลไปเลย
มื้อนี้คุณแม่มาบ่นี่มานะ
คุณแม่มาอยู่ครับคุณแม่
เพราะว่าจะไปนั่งอยู่พู้น
ฮะ
ผู้จัดการสิไปนั่งพู้นไง
พี
เพราะมื้อนี้ปูสาดให้คุณแม่นั่ง
่
เดี๋ยวเดี๋ยวฝ่าเด้อ
นะคะ
ขอบคุณผู้จัดการด้วยนะครับคุณแม่เตรียมพร้อมก่อน
ฉัน ฉันไปตัดคออีกก่อนเด้อคอฉันยังหลายอยู่
เตรียมความพร้อมนะคะ
ก็อ่อนแท้
แต่บ่ได้ย้ายของเดะเพราะว่ามันสิย้าน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมย้ายเองวันนี้แหละ
ย้านพระพิรุณ
โอ้ยพาพี่ลุงบอบบี้ค่ะแม่แรงมาขนาดนี้
มึงเห็น
เจ้าอภัย
ไผ แล้วมึงเป็นไผ
แรงมาเมื่อนี้ได้ไปหาอาอยู่วันนี้
เออ
บอ
ได้ไปยังไงบ่
เฮ้ยภาพชอบ
อ๋อ
ไปยาง
ว่าว่าว่า
ไปยางตลาดทะเลป้า
เว้า เว้าดู๋ยเสียงเว้าจนได้ โอ๊ยจะหามันสรรหาคำใดมาเว้า
เขาเมื่อนี้ฉันบอกดูดูฉันฉันติดยากระบอก
จะจะบอกว่าเสียงมึงเศร้าเปล่าแน่เออ
กูเป็นแท็กซี่กูสิไล่มันลงจากรถ
เอา
มันเว้าเก่งแรง
จักบอกบ่บอกแล้วว่าอีกฝั่งหนึ่งจะคนอีกฝั่งหนึ่งหันมาแหละเราดังเดียว
อืม กูใส่หูฟังก็ยังได้ยินเสียงมันเว้า
เอา
บ่ได้
อหย่าง
ไก่กรอบ
ทาโกยากิ
เขากินบ่เป็นหรอกเขากินเป็นแต่อันแต่ย่างแหม่
บอนชอน
เออ
เออ
พอเอิญบอนชอน
แต่ตอนนี้ฮ้อน
พี่บอมนะคะ บอมได้อะไรมาฝาก
บอนชอน
ๆกระเทยกระเทยโคตรบ่อยากมามาฉีดกันย้อนว่าฮ้อนนี่แหละ
ไก่เกาหลี
กินต่อไป
อืม แต่หมอชิตร้อนอีหลีเนาะทุกรอบเนาะ มารอบใดก็ร้อนร้อนเดะ
แล้วก็ไปรอเขาไป
เซาถ่ายแล้วติ
อัปเดตซื่อๆใครอัปเดตซื่อๆว่าฮอดแปดดิ
อ๋อ 3-4 คลิปโอ้
อัปเดตว่าอันโจโจฮอดได้ไหม
3-4 นาที
อัปเดตเก่ง
อัพแล้วติ
โอ้
ช่องรองยังเพิ่งอัพ
เมากินชูดจนมัน
มันต้องหาช่องหลักอัพก่อนเห็นเห็นบอ
เอาบอกอันบ่อันเดตของข่าอยู่
เวลา เวลาอ่านบอดเว้านะ เวลามีอะไรต้องให้ช่องหลักทำก่อน
เออ เมากินชูดจนอื่นไปแล้ว ตอนนี้
มามาถึงหมอคิด
อ๋อนี่หอมไม่ต้มไก่กับแจว
ไม่เป็นฉี่มาให้นี่เดี๋ยว
พี่เหมียว เป็นซื่นๆได้มาเล่นหมอชิดเป็น
เออเป็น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 คือจังมีคนมาหาบอก
เออ เป็นหน้าตาเบิกบาน
หน้าตาเบิกบานมีจิตมีใจทำงาน
ตลก
ไป
เอา
เอ้าตลกเป็นอย่าง เป็นตลก เออ
ตลกค่ะ
แม่อยากคือมีจะคนกลั่นแกล้งผู้จัดการ
ตลกตลกบ่พอค่ะ ขายขำพร้อมกับมือนี้
มื้อนี้ใส่ hairpiece ผมเปียขึ้น
เมื่อนี้ฉันสิซอเมื่อนี้ฉันสิเมื่อนี้ฉันสิบอกป่าสีม่วง
ใส่แฮพีดพร้อมเด้ปะเนี่ย เออ
ปิดไฟแสง
แฟนจะมาเด้มื้อนี้แฟนผู้จัดการจะมาเด้
บอสีม่วงมันก็
เอาบอ
แม่น
เปิดตัวแฟนมันบอ
แม่จะหาพ่อใหม่ให้เจ้า <laughs> อาโคย
แม่จะหาพ่อใหม่ให้เจ้า
ตอนนี้ตอนนี้พ่อใหม่อยู่ไหน
พอมาอยู่ใส่มาดิ
อ่านอ่านบ่ตอบอยู่ตอนนี้เพิ่นได้ตอบอยู่ หายไปเลยแต่ตั้งแต่บอกว่ารอเพื่อนก่อนครับอิหยังน่ะหายไปเลย
บอ บอเขาตอบมาขอความเดียวว่ากลับไปคุยกัน
แม่ขอยกโป้มา เดี๋ยวผู้เจ้าของพิมพ์ประมาณสามหาคำเนี่ยเจ๊
เออ พี่ประมาณ10คำ4บรรทัด
ก็ยกโบมา
เอาว่าจะมาไหมคะก็เลยว่าจั่งซี้
พี่เหมียวเขายกโป้มาเจ้าของพิมพ์ไปประมาณไม่เขียนเรื่องพวก
แม
อีต่ น
เฮ็ดบาปผู้จัดการสู
เขาบ่ได้มีใจละล่ะเขามีเน็ต
เอ
ว้า
อ๋อ
อ
เอ
เลิศ
พูดว่าวันนี้เขา แต่ว่าเขาบ่มีอย่างหนึ่ง เขาบ่มีเงินมาไปแต่ได้โอนไปแต่แม่
เขาบ่มีเงินมาหมายถึงเขาก็เสียโอนไปให้
โอนให้เขาอีก
โอนแต่บัดนี้
เด้
เออ
เงินออกพอดีเขาสิมาดึกๆ
แม่จะต้องมามาช่วงเงินออกด้วยว่าสิ
เออ เดี๋ยวเงินเราออกเดี๋ยวเราโอน
ใครมีอย่างอ่ะ
เออ
พี่ต่อมีอย่างบอปั่นให้หน่อยเด้อเบิร์ดแล้ว
ค่ะพี่น้องคะอัปเดตค่ะพี่น้องคะฮอดหลังเวทีค่ะพี่น้องคะฝากกดไลก์กดติดตามช่อง ฮาร์ทบีท ลำเพลิน Official นะคะยังๆบอกบอกบอกไปก่อน
ไปแล้วเจ ยังยัง รอไปก่อน
เว้าเตือนคุณแม่ๆเลาไว้ เลาสิ
วันนี้อย่าลืมเจอกันที่หมอชิด
ได้กดไลก์กดติดตามให้เรา
ใช่ครับอย่าลืมให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเด้อพี่น้อง
สองนะ
FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
อืม
FC น้องมานะ FC อีกหลาย ๆ คนในศิลปินหลาย ๆ คนในสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ
FC ผู้จัดการนะคะ
FC ลำดวนเอ
การฮาร์ทบีท
เดี๋ยวเคลียร์
อ
FC ผู้จัดการก่อน
หัว
บ้านฮักผู้จัดการฮาร์ดบีท
ถ้าเบิ่ง ใต้ร่มโพธิ์มื้อแลงนี่แม่นเบิดเลยนั่น
แม่ว่าเป็นคนเด้
ว่าเป็นคนเด้อ
เออ อันรูปปั้นไก่น่ะแหมเห็นบ่อยู่หั้นน่ะ แม่นเบิดนะ <laughs> อันนี้ก็หัวคักหัวแหน่แล้วสูที่มันมาหัวคนคัก
เออสวัสดีซี
เราก็คือผู้จัดการเราก็เมื่อยดิ
สวัสดีซีเป็นลูกปั่นไก่
อยู่ในห้องโกเอฟซีเราประเด็นน่ะเป็นบันไก่
บาทโอ้
เอาลูกปั่น
เออ
ยไปหา
ไก่แหม
เสือไอ้ไก่นี่มันตัวน้อยบ่สูมึงว่า
วันนี้ก็สิได้จัดของแล้วพี่น้อง
แมนพี่น้อง น้องมานะก็จะไปจัดของแล้วนะ
อา กดไลก์กดติดตาม ช่องฮาร์ทบีทและพล OFFICIAL เด้อค่ะเด
คลิปนี้ก็สิขอ้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะพอกันคลิปหน้าค่ะ
อ อัน
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนผู้จัดการนะคะ เบิ่งคลิปบ่ข้ามโฆษณาพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปกิน.